วิว กุลวุฒิ แรงไม่หยุดทะยานขึ้นมือ 5 โลกขนไก่ชายเดี่ยว รัชนก รั้งอันดับ 7 การจัดอันดับนักแบดมินตันโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือ BWF ในสัปดาห์ล่าสุดปรากฏว่ากุลวุฒินักแบดมินตันชายเดี่ยวของไทยอันดับขยับขึ้นโดยรั้งอยู่ในอันดับ 5 ของโลก ก่อนหน้านี้นักแบดมินตันวัย 22 ปีรั้งอยู่ในอันดับที่ 9 ของโลกจากการจัดอันดับของสหพันธ์แบดมินตันโลกหรือ BWF อย่างไรก็ตามในสัปดาห์ล่าสุดเจ้าตัวทะยานขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 ซึ่งถือเป็นอันดับที่สูงที่สุดในการเล่นอาชีพด้วยการมี 69548 แต้ม สำหรับวิว กุลวุฒิเพิ่งจบภารกิจช่วยทีมแบดมินตันทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันในรายการสุธีรมานคัพไฟนอล 2023 ที่เมืองซูโจวประเทศจีนโดยทีมชาติไทยเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนพ่ายให้ทีมชาติญี่ปุ่น ขณะที่เมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงขวัญใจชาวไทยขยับ1อันดับโดยขึ้นมาอยู่อันดับ 7 จากการมี 65843 แต้มด้านหมิวพรปวีช่อชูวงศ์ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 11 และครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์อันดับขยับเช่นกันโดยรั้งอยู่ในอันดับ 12 รวมถึงเมย์ สุพนิดาเกตุทองและจิวลลินรัตน์ชัยวันรั้งในอันดับ 21 และ 24 ตามลำดับ